สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแชร์สั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านหรือว่าที่ห้องในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนกรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่หลายๆ คนกำลังมี plan หรือว่ากำลังย้ายออกไป จากหอที่มหาวิทยาลัยก็ดี หรือว่ามีการแบบเปลี่ยนสัญญาหออะไรเงี้ยก็อาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น แล้วก็อาจจะต้องมีการติดต่อในการติดตั้งพวกสัญญาณ อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ที่บ้านหรือที่ห้องของเรายิ่งในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับก็คือเป็น new normal แล้วใช่ไหมทุกคนก็ยังจะต้องเหมือนทำงาน work from home หรือว่าเรียน from home นะครับก็คือแบบมีการใช้งานผ่าน Zoom ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ ในการทำงานหรือว่าการประชุมงานหรือว่าการเรียนเลคเชอร์อะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ เอาตัวส่วนตัวของหนุ่ยก่อนแล้วกันนะครับว่าสมัยก่อนนี้หนุ่ยได้ติดต่อหรือว่าทำการดำเนินการอะไรพวกนี้ต่างๆ ผ่านอะไรนะครับ ก็ เมื่อก่อนนี้นะครับหนุ่ยได้ทำการติดต่อในส่วนของอินเทอร์เน็ตตอนที่ย้ายมาที่อพาร์ตเมนต์ที่นี่เนี่ยโดยใช้บริการของเว็บไซต์ kakaku.com นะครับสะกดนะครับก็คือ kakaku.com นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะรวมบริการต่างๆแล้วไว้เยอะมากๆนะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของบริการติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายเจ้าเลยทีเดียวนะครับที่ไปลงอยู่ในนี้นะครับ ก็คือเจ้าดังๆ พวก Neuro Internet Sonet Pala แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดมีความสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเข้าไปดูนะครับข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบรายละเอียดเป็นตารางแบบนี้นะครับ คือเว็บไซต์มันอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่าก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อาจจะหาเพื่อนๆที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาญี่ปุ่นมาช่วยกันดู หรือว่าใช้ Google ในการช่วยเหลือนิดนึงนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ มากมายรวมถึงแคมเปญหรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆ ที่เขามีเสนอไว้ให้นะครับ ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดลำดับ ranking ไว้เลยนะครับว่ามีคนโหวตให้เนี่ยให้เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อะไรอย่างไรบ้างนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก option ในนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เรียกว่า speed ต่างๆนะครับ หรือว่าการทำสัญญาในช่วงระยะเวลา 1 ปี 2 ปี 3 ปี รวมถึงมากกว่านั้นนะครับ speed ในการดาวน์โหลด speed ในการอัปโหลด หรือว่า option เสริมเพิ่มเติม หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ถ้าเราต้องการ IPoE หรือว่า IPv6 นะครับ ต่างๆ เหล่านี้เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ คัดกรองตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ภายในนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ รายละเอียด เช่น การจ่ายเงินนะครับ สามารถจ่ายผ่านรูปแบบใดบ้าง credit card ไหม หรือว่าการจ่ายผ่านรูปแบบอื่นๆนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าสมัครผ่านเว็บไซต์อันนี้เนี่ย ก็มักจะเป็นการชำระเงินผ่านทางรูปแบบของ credit card เพราะว่ามันก็จะสะดวกต่อการที่จะคืนเงินหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีอันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ นึกหรือว่าสะดวกกับการตัดเงินมากกว่าคืนเงินเนี่ยมันเขาก็จะ ทำเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็น่าจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของเรานะครับ เท่าที่หนุ่ยจำไม่ผิดนะ เพราะว่าหนุ่ยเคยได้รับเงินคืนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มันก็จะมี option ต่างๆมากมาย เช่นว่าในช่วงแรกนะครับ 12 เดือน 12 เดือนแรกหรือว่า 1 ปีแรกเนี่ยเขาจะเก็บ ค่าบริการเพียงแค่แบบราคาถูกมากๆนะครับ อย่างเช่นของหนุ่ยตอนนั้นเนี่ยก็จะเขาเก็บแค่แบบประมาณ 2,000 เยนอะไรประมาณนี้นะครับ 1,000-2,000 เยนสำหรับในช่วงเริ่มแรกนะ แล้วก็ พอไล่ๆๆไปเรื่อยๆ หลังจากช่วง 12 เดือนก็อาจจะเก็บเพิ่มขึ้นมาแพงหน่อย อย่างเช่นช่วงตอนนี้ของหนุ่ยเนี่ยก็จะประมาณ 4,000 เยนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็นแบบคงที่ไปเลยที่ราคาถูกหน่อยแบบ 3,000 กว่าเยน แบบนี้คงที่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่ทำสัญญาเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีช่วงของการคืนเงินนะครับ อย่างเช่น ช่วงสมมุติว่าผ่านไปแล้ว ครึ่งปีหรือปีหนึ่งนะครับ อาจจะมีการคืนเงินจำนวนเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่ง เช่น 26,000 กว่าเยน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งของหน่วยเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับสำหรับการที่จะติดตั้งนะครับ สมัครผ่านตรงนี้ ตอนนั้นเนี่ยหน่วยใช้บริการของ Sonet นะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆไปเจออันไหนที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีบริการอินเทอร์เน็ตอื่นๆนะครับ ที่ทางบางเว็บไซต์บล็อกในคนไทยในญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เขียนไว้นะครับ อย่างเช่นในเว็บไซต์ matchajp.com เนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลในหัวข้อติดตั้งอินเทอร์เน็ตในญี่ปุ่นเปรียบเทียบเน็ตแต่ละเจ้าวิธีเลือกแล้วก็ราคารายเดือน เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูลองดูได้นะครับ หน่วยก็จะอยากจะแปะลิงก์ไว้ที่ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาก็จะอธิบายในส่วนของเรื่อง บางเจ้า นะครับ การติดต่ออินเทอร์เน็ตบางเจ้าที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่คนไทยที่คอยช่วยเหลือสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ค่อยคล่องในเรื่องของภาษาอื่นๆนะครับอย่าง GTN Mobile นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนไทยที่จะให้ข้อมูลอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละอัน เช่น ถ้าหากว่าเราใช้ GTN Mobile มีคนไทยรองรับมีรองรับบริการหลายภาษาก็จริง แต่ว่าข้อเสียก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะมีความช้าบ้างในบางช่วงนะครับ เนื่องจากว่าเขาอาจจะดึงสัญญาณมาจากของใครอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งค่าบริการในห้องเช่าอะไรเงี้ย มันก็จะมีระบุไว้อยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นห้องเช่าทั่วไปก็จะประมาณ 3,800 เยนต่อเดือน ถ้าหากว่าบ้านเดี่ยวก็จะประมาณ 5,200 เยนเป็นต้นนะครับ มันก็จะมีเจ้าอื่นๆ อย่างเช่น Sakura Fiber Internet นะครับ ที่ไม่มีกำหนดระยะเวลา มีค่าบริการที่จะแพงหน่อย แต่ว่า มีความเสถียรนะครับในทางสัญญาณอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีพวก NURO Hikari นะครับ NURO Hikari นี่ก็เป็นเจ้าที่ดังมากๆ แล้วก็สามารถดูข้อมูลรายละเอียดในโปรโมชั่นของทาง เขาเรียกว่าเว็บไซต์คากากุที่หน่วยอธิบายไปได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าข้อดีของ NURO Hikari ก็คือมีสัญญาณที่เร็วที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ ก็คือรู้สึกว่าจะดาวน์โหลด2จิกแล้วก็อัปโหลด1จิกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือพื้นที่ให้บริการยังมีความจำกัดนะครับ แล้วก็ค่าบริการแล้วก็ค่าดึงสาย สัญญาณต่างๆเนี่ยอาจจะแพงอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งค่าบริการรายเดือนสำหรับห้องเช่าหรือบ้านเดี่ยวเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 5,743 เยน ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีเจ้าใหญ่ๆนะครับที่อาจจะคุ้นชื่อในการบริการทางโทรศัพท์มือถือ ก็มีการให้บริการทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น SoftBank au Docomo นะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีราคาอะไรต่างๆที่ เรียกว่าพอสมควรนะครับ ก็คือในอพาร์ตเมนต์หรืออะไรพวกนี้มันก็จะประมาณ 3,000 ปลายๆนี่แหละ 3,600 3,800 แล้วก็บวกค่าบริการอื่นๆนะครับ ก็คือจ่ายต่อเดือนก็จะประมาณ 4,000 กว่าเยนนะครับ ก็ลองพิจารณาเอานะครับว่าอยากจะได้รูปแบบไหน ในส่วนของ เจ้าใหญ่ๆนะครับ พวก SoftBank au แล้วก็ Docomo เนี่ยเราสามารถที่จะไปติดต่อที่ร้านเลยด้วยก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ ยังมีความยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับ เมื่อก่อนนี้หนุ่ยเคยไปในบางร้านนะครับ ก็เขาก็ นึกว่าจะสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เลย แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะเขาก็จะต้องแบบเหมือนติดต่อทาง call center อีกทีนึงเพื่อให้ call center ที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้มาพูดกับเรา ซึ่งในบางครั้งเนี่ย การสื่อสารของบางคนนะครับ อันนี้หนุ่ยก็ไม่ได้เหมาทั้งหมดนะ แต่ว่าสิ่งที่เราไปประสบเจอมาก็คือแบบมีความภาษาอังกฤษแบบญี่ปุ่นอยู่พอสมควรทำให้การสื่อสารมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็หนุ่ยก็เลือกการใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์ kakaku.com ที่ สามารถที่จะทำแทบจะ 100% อยู่ในอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่มีความตะกุกตะกักที่จะต้องติดต่อผ่านทางช่องทางโทรศัพท์มือถือ ตอนนั้นหนุ่ยก็ได้ขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่คนไทยในญี่ปุ่นนี่แหละนะครับในการติดต่อ ซึ่ง มันก็แล้วแต่เคสด้วยในช่วงสถานการณ์โควิดกลายเป็นว่าการบริการทางอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นในรูปแบบ LINE อะไรเงี้ยเขา ถูกยกไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีการพัฒนาในส่วนของตรงนั้นมากขึ้นแล้ว ก็เพื่อนๆก็ลองดูลองศึกษาในส่วนตรงนี้ดูนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดมีข้อมูลหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองมาแชร์หรือว่ามาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าทักมาสอบถามกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ